ลายเครียดครับ
ส่องเต็มหน้า เอออยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ปัตตานีครับ
แม่จานโอ้ย ชอบไหมชอบเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ได้เลยครับ
พี่บ่าวทำอะไรอยู่ปัตตานีครับ
ก็ ตอนนี้ก็เรียนหนังสืออยู่
ปี
อ่ามห้าครับ
อ๋อมห้านี่อยู่อยู่สายอะไรอ่ะ
อ่าสายศิลป์ครับ
สายศิลป์เหรอโอ้ ผมว่านะที่ดีที่สุดคือทำแจ่วฮ้อนน่ะแล้วให้ครสบทมันนำทาง
ครับ
ไปพิมพ์ใน TikTok อะนะแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ at sign ไว้ด้วย ทำไม
ได้ครับ
อะไรมันสะดุดใจ โหไปไกลมากนะครสผมผมผมมองว่า เอ่อถ้าพูดถึงความหลากหลายนะผมก็มองว่าเออ ไปได้ทั้งทางเหนือทางใต้ทางอีสานดี แต่ถ้าแนวทางแนวทางแนวตั้งเนี่ยยังผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะแต่ขนาดว่าไม่เท่าไหร่นี่ก็มีเขาเรียกว่าตัวปลอมแล้วว่าตอนเนี้ย
ได้
ที่คุณจำความเป็นคลสได้นี่คุณจำอะไรหรือชอบอะไรได้มากที่สุด
ผมชอบ เรื่องแจ่วฮ้อนเลยครับ
เลอ
เพราะว่ารู้ มันคือความจริง
ยังไงยังไงอธิบาย
ก็คือแจ่วฮ้อนก็มีขี้ฉี่ตดก็มันก็คือความจริงเลย
เอ้ยคุณดูมากี่ปีแล้วเนี่ยเอ้ยคุณดูมากี่เดือนแล้ว
อืมผมเพิ่งเริ่มติดตามมาสองสามเดือนแล้วครับ
เหรออืม อืมคุณชอบคลิปไหนที่ผมทำมากที่สุด
คลิป อ่าตอนนี้ชอบคลิปที่กับสัตว์เลี้ยงของอาจารย์นะครับ
เอ้อคุณว่ามันเพี้ยนไหม
ก็ ถ้าในความคิดผมก็ ไม่นะครับเพราะว่าผมก็ หนักกว่านี้บางที
แล้วแล้วแล้วเพื่อนเพื่อนคุณรู้จักไหมคุณรู้จักผมเพื่อนเพื่อนรู้จักผมไหม
เพื่อนๆน่าจะรู้จักครับเพราะบางทีก็มีพูดถึงอาจารย์มากแบบ
อ๋อ
พูดถึง แบบนี้
คุณมีอะไรจะถามผมไหม
อืม ผมอยาก อยากรู้ว่าอืมถ้าผมจะเรียนคอร์สอนให้เข้าใจมันมีวิธีไหมครับหรือว่ามันไม่ต้องเข้าใจ
มันไม่ต้อง มันไม่ต้องเรียน มันไม่ต้องเข้าใจมันไม่ต้องไปรู้ ฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีนะ มันเหมือนว่าถ้าเราจะกินไอติมจากเปลือกใช่ไหม คุณ เอาเข้าจริงๆถ้าเราอยากกินจริงๆอ่ะหรือมะพร้าวหรือลูกมะพร้าวก็ได้หรือแม้แต่เราไม่เคยกินมะพร้าวในลูกมะพร้าวอ่ะ คุณมองคุณมองออกไหมว่าธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะชีวิตไหนก็ตาม ถ้ามันได้ สงสัยอะไรบางอย่างมันจะ มันจะขวนขวายเองที่จะรู้ว่าไอ้ในลูกมะพร้าวมันมีอะไร ใช่นะ นั่นแหละคือการเรียนรู้ภายนอก
ครับ
ไอเรียนรู้ภายนอกเนี่ยมันก็จำเป็นอย่างยิ่งแหละที่ จะต้องอาศัย ผู้ที่มีประสบการณ์มากก่อน เนาะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะผู้มีประสบการณ์มากก่อนน่ะก็จะติดการครอบงำหรือไม่ไม่แน่ใจนี้เป็นคำถามเนาะเราไม่สรุป คือนอกจากครอบงำแล้วอ่ะก็เหมือนกับ ครูของ เอ่อ ครูขององคุลิมานรู้จักไหม
เอ่อ พระพุทธเจ้าหรือเปล่า
เจ้าชายเจ้าชายถ้าบอกว่าต้องเจ้าชาย
ใช่ครับ
ครูขององคุลิมานองคุลิมานไม่ใช่เจ้าชายแต่ว่ารู้สึกว่าเข้าใจว่านะเป็นปราชญ์เป็นลูกศิษย์เป็นอะไรสักอย่างอ่ะ แต่ครูของเจ้าชายอ่ะ ก็อีกคนหนึ่งครูของเจ้าชายอ่ะ พอรู้ว่าลูกศิษย์ตัวเอง เกินกว่าอาจารย์อ่ะก็ นอกจากมอบสำนักให้แล้วอ่ะก็ยังแนะนำให้ไป หาความรู้เพิ่มเติมอีก ส่วน
ครับ
ครูขององคุลิมานอ่ะนอกจากรู้ว่าลูกศิษย์โคตรฉลาดเลยอ่ะ ก็บอกสิ่งที่ผิดเพื่อที่จะให้ ศิษย์ตัวเองอยู่กับอาจารย์ตลอดไปอ่ะ ก็แสดงว่าถ้าเรา เลือกได้เราคิดว่าเราจะอยากจะเจอครูแบบไหนอ่ะ
ครูแบบที่ ที่ดีครับ
ไม่ระหว่างสองคนน่ะของเจ้าชายอ่ะกับ